ทุกครับตอนนี้สินค้าจีนนั้นไหลทะลักเข้ามาที่ประเทศไทยอาจจะสะเทือนเศรษฐกิจไทยหนักกว่าภาษีจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับสวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพตครับในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือทรัมป์เนี่ยมีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากหลายประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งประเทศจีนเพื่อที่จะเป็นการกดดันเรื่องการเจรจาทางการค้าศาลสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ตัดสินแบบเด็ดขาดนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นของการอุทธรณ์อยู่นะแต่ว่าสำหรับภาษีของไทยเองภาษีทรัมป์จริงๆเป็นปัญหาไหมเป็นครับแต่ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุดเพราะว่าปัญหาใหญ่ที่สุดคือจีนเนี่ยใช้ไทยเป็นเป้าหมายในการส่งออกแทนประเทศสหรัฐอเมริกาจีนก็มีกำลังการผลิตส่วนเกินครับแต่ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาก็ยากก็เลยหันมาระบายสินค้าในตลาดอาเซียนรวมถึงประเทศไทยนี่แหละและจีนก็เริ่มที่จะลดราคาสินค้าแบบหนักมากๆเพื่อตีตลาดในไทยทำให้สินค้าของจีนนั้นถูกกว่าของไทยเยอะมากส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของไทยนะครับถือว่าหนักพอสมควรแต่เพราะธุรกิจรายย่อยแล้วก็พวก เอส เอ็ม อี ที่ผลกระทบที่ไทยนั้นจะต้องเจออยู่นะอย่างแรกก็คือผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะเสียเปรียบด้านราคานะเพราะสู้ไม่ได้ ส่วนที่สองคือภาคอุตสาหกรรมในประเทศเริ่มที่จะเห็นสัญญาณของการชะลอตัวมา ส่วนที่สามคือการจ้างงานหดตัวครับโดยเฉพาะในภาคการผลิตส่วนที่สี่คือเศรษฐกิจไทยก็เสี่ยงที่จะเจอกับภาวะเงินฝืดราคานี่ต่ำลงแต่ว่ารายได้ก็ลดลงไปด้วยนะครับสิ่งที่ตอนนี้หลายคนก็เตือนกันนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าภาษีของทรัมป์เนี่ยอาจจะมีประเด็นก็จริงนะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็ยังเจอเผชิญกับเรื่องของตัวภัยที่จะบอกว่าเป็นภัยเงียบก็ไม่เชิงนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็คงต้องเร่งปรับตัวนะครับภาครัฐอาจจะต้องมองหาวิธีการนะรับมือในเชิงรุกของตลาดของสินค้าจากประเทศจีนนะอย่างในต่างประเทศอาจจะมีการออกกฎหมายออกกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันการเข้ามาของสินค้าของจีนนะที่อาจจะเข้ามาราคาถูกและบางสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการชาวไทยคงจะรอไม่ได้ครับเรารอมาตรการจากทางภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องเร่งปรับตัวด้วยตัวเราเองครับสวัสดีครับ